พระพุทธองค์ทรงสอนพวกเราว่า ไม่ว่าเราได้พบใคร เขาเหล่านั้นคนนั้น คือคนที่เราจะต้องพบเจอ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตของเราด้วยเหตุบังเอิญ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆ ขึ้นในชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย เราต้องยอมรับมัน ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราเคยทำแบบนี้กับเขามา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดเมื่อไหร่ที่ไหนเวลาใด หรือนั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่เตรียมตัว เมื่อปัจจัยพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อปัจจัยจบ ต้องยอมรับว่าจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าอาลัยอาวรณ์ ขอให้รู้ว่า เมื่อสุดมือสอยก็ต้องปล่อยมันไป และกล้าเผชิญในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมีเรื่องดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าเสมอ ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด โดยไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรในอดีตมา เพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์ เราทำอะไรกับกรรมเก่าไม่ได้แล้ว แต่ผู้มีปัญญาเท่านั้น จะรู้ว่ากรรมใหม่ดีๆ มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำ และควรทำทันที สรุปคือหมั่นทำกรรมดีในปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุด กฎแห่งกรรมทุกอย่างคือกฎแรงดึงดูด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และมีความสุขกับปัจจุบัน เลือกคิดในสิ่งที่คิดว่าดีงาม เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่ผ่านมา และให้อภัยมอบความรักกับทุกผู้คนที่เราได้พบเจอ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ต่างมาจากที่เดียวกัน เราคือเด็กน้อยในเมล็ดพันธุ์ที่อยากเรียนรู้บนโลกใบนี้ เมื่อเรียนรู้สนุกสนาน แล้วเราก็จากไป ไม่มีใครอยู่ยั่งยืน แต่ละคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้และสนุกสนาน โปรดจำไว้ว่า คุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้และสนุกสนาน จงยิ้มมีความสุขต้อนรับกับสิ่งมหัศจรรย์ เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆของคุณทุกวัน